ดังนั้นในส่วนของมาตรการ ที่เราจะนำมาใช้ก็คือมาตรการในการป้องกัน ฟังกุลาน นะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์หรือคูลามินสามสิบก็จะเป็นสารประกอบทองแดง การป้องกันเป็นหลักสำคัญกับการควบคุมโรคพืชซึ่งจะต้องใช้ควบคู่กันไปกับการสร้างสภาวะที่ทำให้เชื้อราไม่เหมาะต่อการขยายพันธุ์ นั่นก็คือสายลมแสงแดดถ้าเราจะพูดกันแบบภาษาโบราณแต่ความจริงแล้วถ้าพูดหลักวิชาการคือให้แสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทให้ใบแห้งให้กิ่งแห้ง จะสามารถป้องกันได้ทั้งในกลุ่มของไฟทอปธอร่าทางดินเราก็กำจัดวัชพืช โดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าฝนครับเราคงใช้แรงงานไม่ไหวเราก็ใช้สารเคมีภายในต้นก็เป็นพาราควอตนอกต้นก็เป็นไกลโฟเซต แล้วก็ในส่วนของ การทำให้โคนโปร่งในหน้าฝนก็จะช่วยลดการระบาดการทำให้ต้นแห้งนะครับการเจาะร่องระบายน้ำการใส่เชื้อโดยเฉพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะมีบทบาทสำคัญและก็การรักษาโคนด้วยเมทาลักซิลกับเทอราคอซูเปอร์เอ็ก ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมาตรการในการป้องกันถือว่าสำคัญมากในช่วงที่เรามีโอกาสตรงนี้ ส่วนตรงบริเวณโคนต้นนั้นต้นที่เป็นโรคเราก็เปิดดินออกนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นร่องไว้แล้วก็ราดสารเคมีเข้มข้นทั้งเมทาลักซิลแล้วก็เทอราคอก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หลังจากนั้นเราก็เชื้อไตรโคเดอร์มาปล่อยต่อลงไป ส่วนกระบวนการที่เราจะทำให้ทรงพุ่มโปร่งนะครับในสภาวะฝนทิ้งช่วงเช่นนี้เนี่ยโอกาสของกระบวนการจัดการการตัดแต่งย่อมต้องเร่งดำเนินการ พอเราตัดแต่งเสร็จแล้วเราก็ใช้ฟังกุลานครับเป็นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์พ่นคว้านภายในในตำแหน่งที่แผลที่เราตัดและพ่นทั้งทรงพุ่ม ก็จะเป็นการวางมาตรการในการป้องกันโรคได้อีกส่วนหนึ่งจากบาดแผลที่ตัดซึ่งอาจจะเกิดเป็นรอยแผลหรือรอยช้ำนี่คือสิ่งที่ อยากจะนำเรียนไว้ในส่วนของพืชที่เราจะ ทำการตัดแต่งหรือเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วส่วนพืชที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวหรือเก็บเกี่ยวยังไม่แล้วเสร็จ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการตลาดที่โดดเด่นทีเดียวนะครับอย่างกรณีของทุเรียนผมก็ทราบจากการแจ้งของพี่น้องเกษตรกรว่าตอนนี้ราคาก็ผ่านแปดสิบบาทไปทะลุจนจะติดเก้าสิบบาทก็ต้องแสดงความดีใจกับในหลายๆท่านแล้วก็หลายๆท่านส่วนใหญ่แล้วติดตามฟังในรายการมาตลอด นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาท่านก็ได้มารุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็จะได้อีกรุ่นนะครับส่วนของ ทุเรียนชุดนี้เนี่ย ผมก็อยากจะฝากว่า ท่านจะต้องดูตามสาระความจำเป็นนะครับถ้าคุณภาพดี คุณภาพอะไรคุณภาพของใบครับถ้าใบดีท่านจะไว้อย่างไรก็ได้สภาพต้นเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์แต่ปุ๋ยก็ต้องใส่ตลอดนะครับซูเปอร์โนวานาโนโกหรือจะเป็นเรือใบไข่มุกเม็ดสีส้ม แต่ว่าถ้าในกรณีที่สภาพใบอาจจะไม่ดีบางต้นต้นเหล่านั้นก็ควรที่จะทำการเก็บเกี่ยวตามเวลาของเขาไม่ควรที่จะไปถ่วงไว้เพราะมันจะมีผลต่ออาการทรุดโทรมหนักเข้าไปอีกด้านของมังคุดครับ ราคานั้นปรับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดหกสิบไปเจ็ดสิบปรับขึ้นปรับลงตามปริมาณถามว่าแล้วมังคุดชุดใหญ่จะเริ่มสุกแก่เมื่อไหร่ก็อยู่ช่วงปลายมิถุนาและก็กรกฎาคมตลอดทั้งเดือนเพราะนั้นในช่วงนั้นต้องยอมรับสภาพครับว่าสถานะการตลาดนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่อ่อนตัวลงแต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นชุดใหญ่ชุดคุณภาพที่ ยังอาจจะเป็นความโชคดีอีกส่วนหนึ่งที่ เขามีใบสมบูรณ์และก็อากาศในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าในกรณีที่ท่านอยากจะใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับเราก็แนะนำ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เป็นหลัก เพราะว่าเขามีส่วนที่จะทำให้รสชาติจัดจ้านมีความเข้มมีหวานอมอะไรต่ออะไรเป็นเปรี้ยวแต่ก็เป็นหวานเข้มเพียงแต่ว่าจะมีส่วนช่วย ลดอัตราการเป็นเนื้อแก้วยังไหลไส้เหลืองได้นะครับสำหรับสูตรที่น่าใช้ในช่วงฝนชุก ในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ส่วนของเงาะนะครับตลาดเงาะวันนี้น่าจะเงาะช่อน่าจะถึงสามสิบบาท หรือว่าอาจจะถึงสามสิบบาทแล้วก็ไม่แน่ใจ ก็อยากจะนำเรียนครับว่าสถานะการตลาดของเงาะยังโดดเด่นชัดเจนต่อไปก็ขอให้ตั้งใจดูแลกันนะครับสำหรับท่านที่ ยังมีเงาะเป็นไม้ผลเป็นพืชเศรษฐกิจผมเคยเรียนไว้เมื่อสิบปีที่แล้วก็บอกว่า ไม้ผลทุกชนิดเนี่ยเขามีคุณค่าเขามีประโยชน์อยู่ในตัวเขาเอง อยู่ที่เรานั้นจะบริหารจัดการได้ถูกต้องหรือไม่ คือไม่ใช่ว่าพอเราไม่ประสบความสำเร็จอะไรเราก็ไปโทษพืชเหล่านั้นเสร็จแล้วเราก็ไปโค่นทิ้ง ไปตัดทิ้งเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปสุดท้ายรายได้เราไม่มี มันก็จะกลายเป็นความเสียหายกับเราเองนะครับนี่คือเอ่อช่วงแรกที่อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับสถานะดินฟ้าอากาศศัตรูพืชแล้วก็การตลาดส่วนการบริหารจัดการอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไป ในส่วนของสาระวันนี้เนี่ย ก็คงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้แต่ว่า เวลาทุกช่วงเวลาย่อมมีค่ามีประโยชน์เพราะฉะนั้น ยังไงผมก็ต้องขออนุญาตเอาสาระในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นสาระความรู้ที่เป็นมุมมองสำหรับการเดินแผนการผลิตข้างหน้ามานำเสนออีกครั้งหนึ่งยังไงก็ต้องขออภัยมาณโอกาสตรงนี้ด้วย ผมก็เลยขออนุญาตย้อนกลับมาในกลุ่มแรก กลุ่มแรกเนี่ย อยากจะเข้าใจอย่างนี้เรื่องหนึ่งนะครับว่า ปัจจุบัน การทำทุเรียนเนี่ย นั่นเป็นอาชีพ เป็นธุรกิจ เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องวางแผนลงทุนธุรกิจทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรครับต้องคิดต้องวางแผนต้องวางกรอบงานต้องลงทุนต้องควบคุมต้นทุน และก็การมุ่งสู่ผลกำไรก็คือหักต้นทุนออกเหลือผลต่างก็คือกำไร เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะไปดูแผนการผลิตนับเป็นเรื่องสำคัญแผนพลาการผลิตจะต้องมาสำคัญเป็นลำดับที่หนึ่ง จากนั้นจึงเข้าไปสู่แผนการจัดการจึงจะไปถึงปัจจัยการผลิตก็ดังได้ที่อธิบายไว้ ในเรื่องของแผนการผลิตนั้นมันก็จะต้องแตกต่างกัน ได้อธิบายไปแล้วว่าเส้นทางหรือหนทางของการเกษตรมีให้เลือกหลากหลายมากมาย ท่านจะเห็นภาพว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานองค์กรรัฐวิสาหกิจราชการหรือว่าส่วนต่างๆสื่อสารองค์มวลชนเองก็พยายามที่จะชักชวนชี้เชิญชี้นำ และก็เชิญชวนให้ท่านเข้าสู่ยุคเกษตร สี่จุดศูนย์ ก็นั่นหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการศึกษาพัฒนาการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตการใช้ข้อมูลการแปรรูปการสารพัดละครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะดำเนินการได้หรือไม่ ปัญหาใหญ่หรือปัญหาสำคัญนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะกำหนดแผนการผลิตไปในทิศทางใดนั้น มันจะต้องมีองค์ประกอบของส่วนของความเหมาะสมคือองค์ประกอบสิ่งแวดล้อม ถ้าประสบการณ์ไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่มีหรือสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย เป็นประเด็นเลยครับถ้าอย่างกรณีสาระความรู้เนี่ยเราไขว่คว้าหาศึกษาได้ แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคำถามที่ท่านเคยถามผมแล้วอยากจะให้ตอบ คือท่านเองกำลังอยากจะปลูกเหมือนกัน กระแสของการปลูกทุเรียนนะไม่ได้ลดลาลงมาเลยครับ ขณะนี้ต้นพันต้นใหญ่ๆก็ต้นหนึ่งสองร้อยบาทแล้วก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถามว่าแล้วเราจะปลูก มันต้องมีผลแน่นอนนะครับ มีผลแน่นอนต่อการตลาดในอนาคตเพราะว่าพื้นที่จาก สองแสนเจ็ดหมื่น โดยประมาณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น สามแสนห้าหมื่น จะไปไปอีก เจ็ดหมื่น ไร่แล้วก็จะเป็น สี่แสน ในอนาคตเท่ากับในอดีต เพราะฉะนั้น ผลผลิตเป็นส่วนหนึ่งแต่ผลผลิตที่มากไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องดี เพียงแต่ว่าผลผลิตที่ออกมาอย่ากระจุกตัวหรืออย่าออกมาพร้อมกันเหมือนกับในธรรมชาติเป็นตัวกำหนด เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีกระแสปลูกทั่วประเทศไทย ถามว่า มีส่วนมีผลกระทบต่อ ทุเรียนในภาคตะวันออกเราหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น มีอยู่คำพูดหนึ่งของนักวิชาการคือท่านผู้เชี่ยวชาญไพโรจน์ผลประสิทธิ์เคยกล่าวไว้ในการสัมมนาว่า ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดไม่มีอะไรที่ฝืนธรรมชาติได้เพราะนั้นธรรมชาติจะเป็นตัวควบคุมหรือคุมกำเนิดเอง อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือ ในส่วนของแหล่งต่างๆที่เขาปลูกเนี่ยมันเป็นเชิงอนุรักษ์ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์ เชิงอนุรักษ์ก็คือปลูกเพื่อเป็นจุดขายแล้วก็ขายสินค้าเพื่อบริโภคโดยตรง น้อยรายที่จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ เวลาที่บริษัทส่งออกไม่มีจริงๆอ่ะเขาอาจจะฝืนบ้างเพราะนั้น ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีผลต่อภาคตะวันออกเราเพราะว่าเป็นการปลูกคนละเป้าวัตถุประสงค์เป้าหมาย ขายเพื่อบริโภค ขายเป็นเชิงอนุรักษ์ของเราขายเป็นเชิงพาณิชย์ เป็นเชิงธุรกิจ ประการต่อมา ทั้งในส่วนของทั่วไปทั้งหมดเนี่ย ระยะเวลาของการพฤติกรรมการออกดอกของทุเรียนเนี่ยมันอยู่ละคนละโซนหรือคนละเส้นองศา การที่ทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ยมันมีความต่างกันในเรื่องของอิทธิพล อิทธิพลที่เคลื่อนย้ายลงมามีผลต่อการออกดอกคือสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็ในส่วนของ องศาของเส้นศูนย์สูตรเราอยู่ตรงตะวันออกนี้เป็นลักษณะเอกเทศ การออกดอกของเรา จะดีกว่า เร็วกว่าเพราะฉะนั้นจึงไม่ออกดอกพร้อมกัน แม้แต่กัมพูชาก็เหมือนกันครับอยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จึงสามารถที่จะตอบได้ว่า ก็ไม่มีผลอะไรกับภาคตะวันออกเราแต่ที่มีผลบ้านเราสิครับ เรื่องนี้สำคัญเราต้องประเมินตัวเองประเมินการปลูกของเราเอง ผมกำลังจะนำเรียนแบบตรงไปตรงมาให้ท่านคิดเองว่า สิ่งที่ท่านจะต้องกลัวเนี่ยไม่ใช่กลัวกระแสกลัวพื้นที่กลัวแหล่งอื่นกลัวตัวเราเองครับ เราคิดถูกหรือไม่ ปริมาณการเพาะปลูก คุณภาพของดิน ปริมาณของแหล่งน้ำประสบการณ์การบริหารจัดการด้านของเทคนิคและก็แรงงาน สิ่งที่เราต้องกลัวเนี่ยนะครับคือตรงนี้มากกว่า ท่านจะต้องคิดเลยว่าถ้าเราจะปลูกทุเรียนแปลงนี้ เราต้องสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้สิบแปดปียี่สิบปีสามสิบปี ไม่ใช่ปลูกไปสามปีแล้วก็ล้มโถหายตายจาก นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องคิดและกลัวมากกว่า ซึ่งในส่วนของด้านการตลาดเอง ผมมีโอกาส คุยกับหลายๆท่านก็เล่าให้ฟังดังนี้ว่า สถานการณ์การตลาดของทุเรียนณเวลานี้เนี่ย ถ้าจะพูดถึงพี่น้องชาวสวนก็นับว่าเป็นความสามารถคือเก่ง และก็เป็นความโชคดีเขาเรียกว่าเฮงนะครับเก่งบวกเฮง ส่วนที่ผ่านมาในสองปีนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรเลยนะครับเป็นความโชคดีของเราชาวตะวันออก ที่ฝนฟ้าเป็นตัวกำหนด คือฝนฟ้าเป็นตัวที่ทำให้ สถานะของการออกดอกของทุเรียนหยุดชะงัก ออกมารุ่นหนึ่งฝนตกหยุดชะงักออกอีกรุ่นหนึ่งฝนตกหยุดชะงักออกมาอีกหนึ่งรุ่นฝนตกอีกก็หยุดชะงักอีกเพราะฉะนั้นฝนตกตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา และแถมยังมีลมหนาวมาหนักในเดือนกุมภาดอกยังมาออกอีกในเดือนมีนา นี่คือความโชคดีครับ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้ทุเรียนเนี่ยจากสามกองใหญ่ๆกลายเป็นห้ากอง ห้ารุ่น รุ่นที่สี่กำลังเก็บมิถุนารุ่นที่ห้าจะเก็บกรกฎาก็เหมือนกับมังคุดก็มีห้ารุ่น นี่คือความโชคดี ส่วนด้านของการตลาดกระแสแห่งโลกโซเชียลค่านิยมในการบริโภคภายในประเทศก็เป็นกระแสที่รุนแรงเพราะอะไรครับเพราะทุเรียนราคาแพง อะไรก็ตามครับที่ราคาแพงนั้นเขาจะต้องโพสต์ต้องนำเสนอเพื่อโชว์ศักยภาพ ของความสามารถในการซื้อหาบริโภค ก็เลยเป็นกระแสไป แต่ถ้าจะพูดถึงด้านของการส่งออกแล้วต้อง ชมเชยต้องปรบมือให้กับกลุ่มธุรกิจเพื่อการส่งออก ผมมีโอกาสเคยเล่าให้กับท่านฟัง ว่าผมวิ่งสำรวจดูตู้คอนเทนเนอร์ในเขตจันทบุรีเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งทั้งหมดนะครับเห็นตู้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตู้เราก็ไปสรุปว่าการส่งออกของเอ่อภาคธุรกิจถือว่ามีความสามารถสูงมากมีศักยภาพมากได้วันหนึ่ง เจ็ดสิบแปดสิบ ตู้ พี่น้องเกษตรกรครับมีโอกาสพบเพื่อนชาวสวน ก็ได้เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ไม่ใช่แล้ว ตัวเลขนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอีกหนึ่งเท่าตัว วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ภาคการส่งออกของนักธุรกิจ เป็นวันหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยประมาณโดยเฉลี่ยเฉลี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบตู้นี่แหละครับคือศักยภาพของกลุ่มธุรกิจเพื่อผลักดันการส่งออกก็เลยทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่ตกค้างเหลือใน จันทบุรีในภาคตะวันออก ไม่ตกค้าง พอไม่ตกค้างเสร็จ ทำไงล่ะกลุ่มธุรกิจภายในประเทศก็ต้องลงมาซื้อทุเรียนที่สู้ราคากันจึงจะได้ เหตุผลตรงนี้จึงทำให้ปริมาณทุเรียนขาดหายไป เป็นเหตุผลใหญ่ที่สำคัญมากที่เราชาวสวนควรจะต้องรับรู้ คือเราอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่าอย่าไปโทษอย่าไปว่าอย่าไปพูดตามนักวิชาการกันมากนักเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็คิดตามหลักวิชาการ แต่ทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยบางครั้งมันมันฝืนทางกันเพราะฉะนั้นผมเองจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่จะไปว่าใครไม่จะไม่ไปทำอะไรให้มันมันผิดระบบของธุรกิจ เราก็ต้องชมครับว่าเขามีศักยภาพมาก ผมมีโอกาสคุยกับผู้ส่งออกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ส่งออกจริงๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ลงทำอยู่ประมาณสามลงหรือสี่ลง ปรากฏว่าลงก็ยังทำไม่ทันปีนี้เขาได้ออเดอร์มามากขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มลงไปอีกเท่าตัวเป็นแปดลงเก้าลงสิบลงเพราะฉะนั้นลงที่เราเห็นอยู่คือ กลุ่มธุรกิจที่รับจ้างทำ จัดหาจัดซื้อบรรจุ แล้วก็ส่งมอบ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ลงในภาคตะวันออกเรามีมากมายมหาศาล จนกลายเป็นที่เพ่งเล็งของกระทรวงพาณิชย์ และเป็นแผนเพ่งเล็งถึงว่าจากการทำกลุ่มทุน ก็อยู่ที่กฎหมายครับเรื่องนี้มันอยู่ที่กฎหมายเขาต้องดำเนินการเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ในเมื่อวันนี้ ทุเรียนมากขึ้น กลุ่มธุรกิจมากขึ้นถ้าในอนาคตกลุ่มธุรกิจก็จะลงมาเพิ่มอีกเป็นกลุ่มแปรรูปอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นผมถึงเรียนอธิบายให้เห็นภาพไกลๆว่าอีกห้าปีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ แต่นะครับปีที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิครับมันก็น่าจะต้องมีปัญหาพอสมควรกับเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้นถ้าถึงณจุดตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสนะครับเราจะเดินหน้า เดินหน้าเราจะอยู่ตรงกลางเราจะถอยหลังหรือจะเดินหน้านิดหน่อยถอยหลังนิดหน่อยเท่ากับทุเรียน ในอนาคตเราสามารถที่จะหลบเลี่ยงตรงนี้ได้ทั้งหมด ทำสารนอกฤดูนะครับ ทำสารรุ่นหนึ่งทำสารรุ่นสองหัวธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติเองก็แบ่งเป็นสามรุ่นหัวธรรมชาติธรรมชาติตรงกลางแล้วก็รุ่นรุ่นหลังรุ่นหลังก็มิถุนายังไม่พอครับก็ยังไปรุ่นล่ากรกฎาอีก นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้ ลองมาดูรายละเอียดข้อมูลกันนะครับว่าเราจะก้าวไปอย่างไรกับในฤดูการผลิตข้างหน้านี้ลองฟังดูครับเพื่อเป็นมุมมองหนึ่ง เราต้องมองไกลไกลๆออกไปแล้วย้อนกลับมาหาตัวเรา นี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านได้รับฟังในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็พยายามฝืนเต็มที่ครับกับเสียงที่ค่อนข้างจะ เจ็บคอแล้วก็แหบแห้งแต่ด้วยความตั้งใจ เพราะเรากำลังจะก้าวสู่ฤดูใหม่ ลองฟังลองคิดดูนะครับแล้วท่านก็จะมีคำตอบในตัวท่านเอง พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอก็คงต้องต้องเริ่มต้นจากกรณีของทุเรียนเพราะว่าถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักก็เรียกว่ากระแส ในทุกๆด้านนะครับไม่ว่ากระแสในการบริโภค กระแสในโลกของโซเชียลกระแสในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่จะทำการปลูก ก็เรียกว่ายังคงเป็นกระแสที่รุนแรงต่อไป ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นคำถามต่อไปว่าแล้วสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นั่นเป็นประเด็นที่ยังคงเป็นข้อแคลงใจข้อสงสัยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความกังวล เรายังไม่ไปถึงจุดนั้นครับ ผมอยากจะนำเรียนว่าณเวลานี้เนี่ยเราจะแบ่งทุเรียนกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกผู้ดูแลนะอาจจะแบ่งออกไปเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็ยังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตซึ่งก็จะมีกำลังเก็บ และกำลังจะเก็บ และก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นซึ่ง ตอบได้ครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นความสุขเป็นความดีใจท่ามกลางปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยนั่นก็คือความเสียหายซึ่งเกิดจากโรคผลเน่า ทุเรียนวันนี้การตลาดนั้นก็ไปจนถึง เกือบเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วหรืออาจจะถึงแล้วก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าล่าสุดนั้นแปดสิบกว่าเกือบเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม โดยเฉพาะในแหล่งใหญ่นะครับก็คือเขื่อนคีรีธาร ก็ถือว่ามีการซื้อขายกันคึกคักทีเดียว และก็ในทั่วไปเช่นเดียวกันเพราะว่า เป็นหลักธรรมดาของการตลาดครับปริมาณมีน้อยยังเหลือทุเรียนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวก็อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยทางภาคใต้เองก็มี ทางศรีสะเกษ ก็มีทางอุตรดิตถ์ก็มีแต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนที่จะมากระทบกระเทือนอะไรกันเพราะว่า ลักษณะของการผลิตนั้นก็เป็นการบริโภคภายในประเทศเป็นการขายในแหล่งผลิตแต่ของเรานั้นจะเป็นกระบวนการผลิตเพื่อผลักดันเรื่องการส่งออกเป็นการผลิตเชิงพาณิชย์ ราคาก็คงจะขึ้นอยู่ในประเด็นตรงนี้ถ้าหากว่าไม่มีความเสียหายอะไร การตลาดก็คงจะชัดเจนขึ้นไม่ต่างจากปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวทั้งสองรุ่นนี้ก็คงต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับการดูแลป้องกันความเสียหายในโรคผลเน่าของทุเรียน อย่างเช่นกรณีของที่เกิดจากหลากหลายเชื้อไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอรานะครับหรือจะเป็นเชื้อเอ่อเปลือกแตกยางไหล หรือจะเป็นในส่วนของแอนแทรคโนซึ่งเรานั้นอยากจะนำเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ย ภาวะการแพร่ระบาดของโรคพืชนั้นมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้อย่างตัวโปรคอลาด ก็มีส่วนในการควบคุมแอนแทรคโนแล้วก็เชื้ออื่นๆพวกลาซิโอที่พอดีพวกเปลือกแตกยางไหลพวก ที่เขาเรียกว่าหนามแห้งหนามเน่า แต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะต้องมาใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนในการควบคุมไฟทอปธอร่าด้วยนะครับอย่างเช่น ตัวฟอสคอปเคของเจียไต ในปัจจุบัน บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเรา มีทุเรียนรุ่นหลัง เราก็ใช้ตัวอามิโก้เป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียม แต่ถ้าหากว่าใกล้เก็บเกี่ยวเราก็จะหันปรับมาเป็นในกลุ่มของพวกโปรคอลาดพวกเมทาลักซิลไปบวกกับในกลุ่มของตัวฟอสคอปเคนะครับก็จะให้ผลในการคุ้มครองคุ้มครองได้ดีกว่า ทีนี้มาดูกันในส่วนของ กระบวนการที่เราพ่นเนี่ยอยากจะอธิบายนะครับว่าโดยปกติทุเรียนเนี่ยก่อนที่เขาจะสู่ขบวนการบรรจุหีบห่อเขาก็จะต้องวางมาตรการในการป้องกันเหล่านี้ ในการชุบหรือในการป้องกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราชาวสวนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย ในการดูแลป้องกันโรคส่วนที่สองบริษัทส่งออกเป็นผู้ดำเนินการก็จะทำให้ส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเสียหายน้อยลง ก็จะทำให้การตลาดนั้นยังคงโดดเด่นต่อไป นี่เป็นประเด็นนะครับที่อยากจะฝากสำหรับกลุ่มแรกที่กำลังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว สิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิบายและก็เป็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ก็ได้ตั้งเป็นประเด็นประเด็นคำถามแล้วก็ข้อสงสัย คือท่านเองผมต้องยอมรับก็ว่าท่านเป็นผู้สังเกตมักจะมีคำถามที่มากเลยว่าอาจารย์ปีนี้ทุเรียนมันเป็นอะไรเนี่ยผมก็ใส่เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาอาหารเสริมต่างๆแต่ปรากฏว่าเนื้อเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเลยปีนี้คือเนื้อเนี่ย เรื่องของสีครับผมก็อธิบายว่านี่เป็นภาวะปกติ คือประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่อยากจะอธิบายว่า สีของ เนื้อทุเรียนเนี่ยมันต้องมาจากธาตุอาหาร ประเด็นที่เป็นมูลเหตุที่ทำให้สีนั้นอ่อนลงมาในปีนี้ก็คือเรื่องของภาวะการแตกใบอ่อน ทุเรียนมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับในตลอดตั้งแต่เดือนมกรากุมภากุมภามีลมหนาวพอมีนาเมษาพฤษภาก็ฝนตลอดปริมาณไนโตรเจนสูงมีการแตกใบอ่อนมากเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการสะสมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งจึงทำให้อาหารและพลังงานที่จะส่งมาพัฒนาเนื้อที่จะเป็นเรื่องของคุณภาพ อ่อนตัวหรือสีอ่อนจะอ่อนไป ประการต่อมา ในส่วนของผลผลิตปีนี้ค่อนข้างจะมาก เพราะเราให้แบกหรือให้ผลผลิตค่อนข้างจะมากคุณภาพของเนื้อเองก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเราไว้ผลดกสีเนื้อจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเติมคือเรื่องของอาหารธาตุอาหารที่มีความสำคัญมากอย่างตัวแป้งก็คือตัวโพแทสเซียมแต่ตัวเนื้อก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอน แมกนีเซียม เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องเสริมเข้าไป นั่นเป็นประเด็นที่ผมอยากจะอธิบายให้เห็นเป็นหลักเป็นวิชาการคือ ต้องอธิบายด้วยเหตุผลเหล่านี้แหละครับท่านถึงจะ เข้าใจว่านี่เพราะมันเป็นเหตุอย่างนี้ ส่วนการแก้ไขเราก็ไปว่ากันในฤดูกาลหน้าปีต่อไป ส่วนต่อมาสำหรับกรณีพี่น้องเกษตรกรที่ยังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว มันจะต้องมีความผูกพันสัมพันธ์กัน ผมได้อธิบายไว้ตั้งแต่เมื่อ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับว่าคือท่านต้องเป็นผู้ประเมินว่าถ้าทุเรียนของท่านคุณภาพใบดี เราก็สามารถที่จะดึงทุเรียนให้มันช้าออกไปเพื่อรอราคา แต่ถ้าคุณภาพใบไม่ดีเราก็อย่าไป ถ่วงไว้มากนักเกินขอบเขตเพราะว่ามันจะทำให้สภาพต้นนั้นทรุดโทรม คำว่าทรุดโทรมก็คือคุณภาพใบไม่ดีพอใบน้อยท้ายสุดมันจะไปส่งผลกระทบต่อการแตกใบอ่อนของลูกของหลังจากเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีทุเรียนเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องมองก็คือฤดูกาลถัดไป ฤดูกาลถัดไปนั้น สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ เราต้องให้โอกาสของทุเรียนเหล่านี้พัฒนาใบให้เต็มที่แล้วเราก็อาจจะต้องไปทำรุ่นหลัง ในปีการผลิตหน้า สถานการณ์ของการผลิตทุเรียนจะเป็นอย่างไร ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ท่านต้องพยายามรับฟังข่าวสารให้มากที่สุด ในเรื่องของการคาดหมายลักษณะดินฟ้าอากาศ ผมจะให้ข้อมูลสั้นๆแค่เพียงว่า เราไม่สามารถจะตอบแบบฟันธงได้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่พอจะเอามาเล่าสู่กันฟังได้ก็คือ จากกรณีของนักวิชาการ โดยเฉพาะท่านอาจารย์สมิทธอดีตอธิบดีกรมชลประทาน ก็ได้ระบุแล้วครับว่าสถานการณ์ดินฟ้าอากาศในปีนี้ค่อนข้างจะแปลก แล้วก็มีโอกาสจะเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือฝนตกหนักน้ำบ่าไหลหลากแล้วก็มีปัญหาน้ำท่วม แสดงว่าฝนหนัก ในส่วนของอีกท่านหนึ่ง นะครับนั่นก็คือ ดร.อานนท์ จากจิสดาเขาก็ได้ระบุไว้เป็นข้อมูลนะครับว่าฝนก็คือฝนปกติแต่ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ช่วงปลายปี ปลายปีนั้นจะมีสถานะที่เปลี่ยนแปลงก็คืออาจจะมีสภาวะของเอลนิโยอ่อนๆนั่นหมายความว่าตอบได้ง่ายๆครับฝนทิ้งช่วง พูดภาษาเราเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าสถานะจะถูกทั้งสองท่าน แล้วก็จะมีลมหนาวมาในพฤศจิกาธันวานั่นหมายความว่า ทุเรียน ในกลุ่มธรรมชาติจะออกดอกพร้อมกัน แล้วก็จะไปมีปริมาณที่มากอยู่ในปลายเมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นท่านที่มีทุเรียนรุ่นนี้ที่กำลังเก็บเกี่ยวกำลังรอเก็บอย่าไปเร่งอย่าไปทำอะไรให้มันเป็นเรื่องที่จะไปฝืนธรรมชาติ เราสร้างใบไปแล้วในปีการผลิตหน้าเราก็ไปทำทุเรียนรุ่นหลังเหมือนเดิมเป็นช่องทางการตลาดนะครับนี่คือประเด็นแรกที่ อยากจะให้กลุ่มนี้ ได้เห็นภาพเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถ่วงทุเรียนไว้ถ้าเราจะให้ทุเรียนของเรานั้น เจริญเติบโตต่อไปอย่าลืมนะครับ พลังงานที่มาใช้ในการพัฒนาผลมาจากใบ ใบเปรียบเสมือนโรงครัวดังนั้น ความคิดที่เคยคิดไว้ว่าทุเรียนก็จะตัดแล้วจะไปใส่ทำไมปุ๋ย ไม่ใช่นะครับเราต้องให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุปเปอร์โนวานาโนโกหรือจะเป็นเรือใบไข่มุกเม็ดสีส้ม อาหารเสริมเราจะไปช่วยในเรื่องของสีก็จะเป็น ที เค พัท ที เค ซอยห้า ที เค ซอยหกในเรื่องของการ ที่เราจะเสริมคุณภาพทั้งใบนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนูแท็กซุปเปอร์เคหรือจะเป็นปุ๋ยน้ำเหลวดูโอโกหรือจะเป็นปุ๋ยมามีโกลหกสามสองสามห้าเป็นปุ๋ยชาลีนะต้องใช้ทั้งสิ้น อาหารเสริมครบ ประเด็นตรงนี้เราต้องให้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขามีฐานพลังงาน เวลาในช่วงที่หนึ่งหมดนะครับเราคงต้องพักกันสักครู่หนึ่ง
ไปฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่แล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ
ไร เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา ปัญ